เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่แฟนคลับต่างก็มาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากสำหรับชีวิตความเป็นอยู่ของภรรยาเจ้าสัวหมื่นล้าน ที่ต้องบอกเลยว่าแม้จะมีเงินเยอะขนาดไหนก็ยังใช้ชีวิตติดดินท่ามกลางธรรมชาติเหมือนเดิมเลยแหละค่ะโดยตั๊ก บงกชเองหลายคนก็ทราบดีว่าเธอแต่งงานกับเจ้าสัว ชีวิตของเธอนั้นแสนจะสุขสบาย แต่เธอก็ดันใช้ชีวิตตรงกันข้ามล่ะค่ะ เรียบง่ายไม่ติดหรูพร้อมทั้งยังสอนให้ลูกใช้ชีวิตติดดิน น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดของผู้หญิงอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ ฝีมือการแสดงของเธอก็ไม่เบาเลยแหละค่ะ ผลงานการแสดงของเธอก็มีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพยนตร์ละครหรือว่าผลงานถ่ายแบบนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้ล่าสุดเราจะพาทุกท่านไปชมภาพของเธอ ซึ่งบอกกันเลยนะคะว่า ตัวสาวตั๊กและลูกชายนั้นมีความละไม้คล้ายคลึงกัน ลูกชายหน้าตาดีสุดๆ ถอดแบบคุณแม่มาเต็มๆเลยค่ะ จะเป็นแบบไหนลองมาชมภาพน้องข้าวหอมที่ความหล่อมีพัฒนาการเพิ่มมากขึ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ